เนี่ยนะ
มันไม่หนา
มันรวงมันเบิ่มขนาดนี้ลุง อันนี้แสดงว่าสมบูรณ์นะไอ้ข้าวดีดมันไม่ค่อยมีแล้วมันไม่ได้แย่งกินนี่
ใช่
โอ้โห
มันอยู่ใต้ใบ
ตอนนี้ซุกใต้ใบเนาะ เม็ดใส่ดีนะ เป็นตะงึด สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่บางเลนอันนี้ตำบลอะไรลุง
ต้องใส่ปาก
วังไทรป่านะครับจังหวัดนครปฐม นะครับเดี๋ยวดูกข95ของลุงชโลม นะครับเมื่อก่อนข้าวดีดเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูใหม่
ประมาณเกณฑ์กว่า
รอบที่แล้วเหรอ กี่ไร่อะนะ
4 ไร่
4 ไร่ แต่รอบนี้ข้าวดีดมันลดลงเยอะใช่ไหมนะ
เบาอ่ะ
เบา 100% เนี่ยเบาขนาดไหนนะ
แบบว่า70อ่ะ
70เลยนะ แล้วก็4 ไร่รอบนี้ยังไงก็ 3-4 ตันได้อยู่แล้วเลยนะเนี่ยนะ
น่าจะได้นะ
โหมันมีแต่รวงเนี่ย แล้วเป็นเชื้อโรคเชื้อราบ้างไหมนะ
ไม่มีเลยหนอนเลยไม่มี
อ๋อนอนเลยไม่มีเลย
อะไรนะ
แล้วเริ่มต้นนะทำยังไงบ้างอะทำไมมันลดลงขนาดนี้
ก็ ย่อยสลายอะไรเทนเดอร์หมักเทนเดอร์นะ ใช้ ยูเรียผสมไม่อะไรแล้ว
เลดลาวา
ยูเรียไป3 ลูกนะ
20 กว่าไร่ใช้ยูเรีย3 ลูก ที่เหลือใช้เลดลาวาหมดเลย
ใช่
แล้วก็ฉีดตะกิ่งทอง ก็แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทำอ่ะ
อ้าว เขา โอ้โหนี่ดูมั่ง อ๋อรอบที่แล้วได้ตันก็ว่าเอง
ใช่
แต่รอบนี้มองดูแล้วว่ายังไงได้มากกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย
ยังไม่รู้ต้องดูอ่ะ
<laughs> แต่นี่ข้าวดีดมันหายไปเยอะนะ
เบาอ่ะ
คนละเรื่องเลยนะ โอ
เบาเยอะเลยอ่ะ
้ เบาเยอะเลย
แล้วก็ ครับ ช้ากะเดี๋ยวใช้อีกรอบนึงกะเดี๋ยวหนหน้าดูใหม่ จริงถ้ามาหนหน้าน่าจะเบาอ่ะตัดมันไม่มีเลยมั้ง
หัวหน้านะ เพราะรอบนี้มันไป70แล้วอะ
ใช่ หมดมันบอกว่าได้ข้าวแค่เกียนป่าเลย
โอ้โห
ลงเลยมันดีอ่ะ
โหอันนี้ <laughs> โอ้ยลุงมันมีแต่รวงเนี่ย
ไม่ได้มองมันก็มา เหมือนกันหมด
เสมอกันหมดเลยนะไอ้แปลงนู้นก็สวย
ก็พอได้
แปลงนู้นแก่ง โอ้โหนี่ดูมั่ง โอ้มีแต่รวง ผิดกับรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วบอกว่า4 ไร่ได้ มันหมดนานี่มันได้แค่10 กว่าเกณฑ์เท่าไหร่จำไม่ได้ต้องดูใบบิล
โอ้ทั้งหมด20 กว่าไร่ ได้10 กว่าเกียน
10 กว่าเกณฑ์13 เกณฑ์หรือ4 เกณฑ์
โอ้ โหแต่หน้านี้ได้มากกว่าอยู่แล้วเห็นเลย โอ้โหพี่น้องครับ ก็ชัดเจนเนาะเทนเดอร์มันเอาอยู่จริง
ก็ใช้ได้
ใช้ได้ลุงบอกใช้ได้เลยลุงก็ใช้มาเยอะแล้วนะ <laughs>